สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะคะก็ใน อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลย บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือว่าดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการงานของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูการงานหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้ การงานหลายๆราศีไพ่สี่ถ้วยขึ้นเยอะมาก แสดงว่าพอ พอเริ่มถึงกลางปีอ่ะ คุณเริ่มหมดไฟ บางคนเริ่มหมดไฟ บางคนเริ่มที่จะแบบเบื่อเหนื่อยเซ็งอะไรประมาณนี้นะคะ The World นะคะ บางคนอยากเดินทางต่างประเทศ อยากไปทำงานต่างประเทศ ไม่อยากอยู่แล้วเมืองไทยนะคะ The Star ค่ะ มีความคาดหวังนะคะว่า อืม มันจะต้องดีกว่านี้นะคะ ไพ่ห้าไม้เท้านะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ การงานของคุณในเดือนนี้ระมัดระวังความคิดความเบื่อความเซ็งของตัวเองนะคะ แต่มันก็จะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแค่นั้นเอง แบบตีกับตัวเองนะคะ เอ่อ อยากลาออกวันละร้อยรอบเลย แต่ก็ยังไม่มีที่ไปนะคะ ประมาณ ประมาณนั้นอะ แบบตีตัวเอง ตีกับตัวเองทุกวัน ออกไม่ออกดี ไปไม่ไปดี เบื่อแล้ว ไปแล้ว ไปไหนดี อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเขาเรียกว่าไปทำงานต่างประเทศอะไรประมาณนี้ก็ดูดูมีมีนะ มีดูดูไว้เหมือนกัน มีวางแผนไว้เหมือนกัน บางคนไปเรียนภาษาแล้ว ลงคอร์สแล้ว รอเรียกอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ สำหรับใครที่ เอ่อ ว่างงานแล้วหางานอยู่ ในเดือนนี้นะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสเหมือนกันนะ ที่ตัวชาวราศีพิจิกเองเนี่ยนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ แต่มันจะเป็นโอกาสที่คุณไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ประมาณว่าคุณอยากจะไปทำงานบริษัท A แต่บริษัท A ไม่ได้เรียกคุณ แต่บริษัท B อะเรียกคุณอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณว่าสิ่งที่คุณชอบคุณไม่ได้ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณแบบไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ แต่ไม่มองว่าใครที่หางานอยู่ก็รับโอกาสนี้ไว้นะคะ ไพ่ The Star ไพ่ The World เข้ามานะคะ บอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน ในส่วนของงานที่ที่คุณได้รับโอกาสนั้นนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็นะคะ เอ่อ ใครที่ทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ เป็นพนักงานบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะ รัฐราชการหรือเอกชนก็ตามนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ต้องระมัดระวังใน ในความเบื่อเบื่ออยากๆของตัวเองนะ อารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรปรวนนะคะ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวอยากทำงาน เดี๋ยวเบื่องาน เดี๋ยวเซ็ง เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวท้อ อะไรประมาณนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์ของคุณล้วนๆเลยนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ก็อยากจะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ มันเป็นแค่แบบช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ เอ่อ เขาเรียกว่าดาวย้ายหรือสภาวะความกดดันในองค์กรนะคะ หรืองานเดิมๆที่คุณทำแล้วคุณก็เบื่อมันรูทีนอะไรประมาณนี้นะคะอืม บางคนอยากจะไปทำงานต่างประเทศ คือลาออกจากงานประจำที่ทำอยู่ แล้วก็แบบไปต่างประเทศเลย ไปทำงานต่างประเทศเลย ไปขุดทองอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็ ก็แบบมีความคิดแบบนี้อยู่เช่นเดียวกันนะคะ แต่หมายมองว่างานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังอารมณ์คำพูดนะคะ ที่อาจจะกระทบกระทั่งคนรอบข้าง แล้วก็ทำให้มีปากเสียงกันได้ง่ายๆนะคะ หรือใครที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยกินเส้นกันในองค์กรอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้ปะทะคารมกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มองว่ามันเราตั้งใจทำงานดีกว่า อย่าไปมีปัญหา อย่าไปมีเรื่องกับใครเลยนะคะ ไม่ว่าจะในองค์กรหรือนอกองค์กรหรืออะไรก็แล้วแต่ ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็โฟกัสแต่งานของคุณจะดีกว่านะคะ สำหรับคนที่เป็นนายตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจ มีลูกน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณจะขยับขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น มีการนำเข้าส่งออกมองตลาดนอกด้วย มองกลุ่มเป้าหมายตลาดใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็คู่แข่งมีไหมมีค่ะ คู่แข่งมี แล้วก็ระมัดระวังคู่แข่งก๊อปปี้งานของคุณด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ลูกน้องบริวารนะคะ ก็อืม ดื้อเงียบนิดหน่อย แต่ก็ยังสามารถที่จะควบคุมแล้วก็ control ได้นะคะ แล้วก็ อืม หมายมองว่าถ้าหากว่าคุณอยากจะลงทุนหรือทำอะไรในเดือนนี้นะคะ มองว่าให้ศึกษารายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วน ให้ดี ให้ถี่ถ้วนนะ ก่อนที่คุณจะลงทุนเพิ่มนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ รวมถึงการเสี่ยงดวงนะคะ โชคลาภเนาะของการเงินนะคะ จะเป็นยังไงมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือดาบนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ การเงินโชคลาภนะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ และเป็นไพ่เก้าถ้วย การเงินและโชคลาภของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ไม่บอกเลยว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณไม่มี นะคะ ไม่มีนะคะ แต่โชคของคุณจะเป็นโชคในเรื่องราวของโอกาส อ่า โอกาสที่จะได้ connection ใหม่ ได้เพื่อนใหม่ ได้โอกาสในการทำงาน ได้โอกาสในการพิสูจน์ความสามารถ อ่า ประมาณนี้นะคะ หรือโอกาส จากการเขาเรียกว่า สร้างเงินสร้างรายได้ มองหาช่องทางใหม่ๆ อ่า นะคะ ที่จะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกลาภปากของขวัญของฝากของกิน อ่ะ ประมาณนี้นะคะ จะไม่ใช่เกี่ยวกับการ เอ่อ เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะไม่มีนะคะ แล้วเรื่องราวของการเงินของคุณนะคะ ก็ระมัดระวังการใช้เงินนะคะ บางคนเป็นสายเปย์นะ เปย์เก่งนะคะ เปย์ เขาเรียกว่าเปย์มากเกินไป เออ แบบเปย์ตัวเอง เปย์แฟน เปย์คนรักอะไรเงี้ย เปย์มากเกินไป ให้มันมี limit หน่อย นะคะ ให้มันมี limit หน่อยนะคะ คุณใจดีดีแล้ว แต่อย่าใจดีมากจนเกินไปจนขาดการวางแผนนะคะ การ เอ่อ ขาดการวางแผนการเงินนะคะ ก็ให้รอบคอบดีกว่านะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการแบบขาดแคลนหมุนเงินนะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงพอสมควรนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกรวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ คำเตือนต่างๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรมาดูกันนะคะ Tower ค่ะ สิบไม้เท้านะคะ ไพ่ Justice ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกระมัดระวังในเรื่องราวของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าหากว่าต้องได้จับได้เซ็นนะ ให้ดูดีๆนะคะ อ่านให้รอบคอบนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ เอ่อ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวของสุขภาพนะคะ พักผ่อนน้อยนะคะ บางครั้งบางทีเราแบบลุกขึ้นมาจากเตียง แล้วก็แบบบ้านหมุนวูบอะไรประมาณนี้นะ ความดันนะคะ พักผ่อนน้อย ยกของหนักคอบ่าไหล่หลังเอวนะคะ ตรงนี้ให้ระมัดระวังให้ดี ออฟฟิศซินโดรมนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของเขาเรียกว่าอุบัติเหตุ เล็กๆน้อยๆ หรืออุบัติเหตุในการตกจากที่สูงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่าประมาท อย่าใช้ชีวิตแบบประมาท อย่าเลินเล่อนะคะ อุบัติเหตุต่างๆ เอ่อ ระวังให้ได้มากที่สุดจะดีมากกว่านะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะ ก็จะทำบุญเกี่ยวกับ สิ่งก่อสร้างนะคะ อิฐ หิน ดิน ปูน ทรายนะคะ การ สร้างโบสถ์ สร้างพระ สร้างวิหาร สร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะ <coughs> หรืออาจจะเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าการซ่อมแซมก็ได้นะคะ การซ่อมแซมก็ได้นะ แล้วก็ การเขาเรียกว่า ถวายน้ำ หลอดไฟ ไฟฟ้า นะคะ ก็สามารถที่จะทำบุญเกี่ยวกับอะไรเหล่านี้ที่ไม่บอกขึ้นมาได้นะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกให้ราบรื่นในการใช้ชีวิตอ่ะประมาณนี้มากกว่านะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันร้ายแรงนะคะ แต่ให้ควบคุมอารมณ์แล้วก็ความคิดของตัวเองนะคะ ให้คิดก่อนที่จะพูด คิดก่อนที่จะตัดสินใจหลายๆรอบนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ